สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องซันนะคะ คือจุดเริ่มต้นที่มารู้จักกับทางโครงการของ MBH นะคะก็คือเริ่มจากแม่แก้ว แม่แก้วเป็นคุณแม่ของน้องนก ซึ่งเป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของทาง MBH นะคะ ก็มีโอกาสได้รู้จักกัน แล้วก็คุณแม่แก้วก็เป็นคนแนะนำเหมือนแนะนำเข้าสู่วงการนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสจริงๆเลยได้เผอิญทาง MBH ไปจัดนิทรรศการอยู่ที่ MRT พหลโยธิน วันนั้นมีโอกาสได้พบกับคุณครูต้อยครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้เห็นผลงานของน้องๆ และเห็นน้องๆทำงานนะคะ ความรู้สึกแรกเลยก็คือว่าทำไมแบบภาพที่ออกมาจากผลงานของน้องๆอ่ะดูเป็นพลังบวกอ่ะดูเหมือนภาพเขายิ้มให้เรา แล้วน้องๆเขาทำงานด้วยความสุขมากเลย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าซันมีโอกาสถ้ามีโอกาสได้มาร่วมทีมอะค่ะซันน่าที่จะมีภาพที่เป็นพลังบวกแบบนี้ให้กับแม่แล้วก็ให้กับคนอื่นๆด้วย แล้วปรากฏว่าได้คุยกับคุณครูต้อยแล้วก็โอเคคุณครูต้อยก็รับซันเป็นศิษย์ <laughs> นะวันนั้นก็ ผ่านมา2เดือนแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าเด็กพิเศษอ่ะเขามีข้อจำกัดในเรื่องของการสื่อสาร ซันเขาได้สื่อสารจากภาพงานของเขาอะค่ะโดยที่คุณครูให้เป็นแค่แนวทาง แต่ทุกอย่างนี่คือมันออกมาจากพลังงานของเขาพอเขาได้ทำงานอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเขาได้รับกำลังใจจากคุณครูด้วยอะไรด้วย คือมันรู้สึกมันเป็นพลังบวกแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเขามีคุณค่าแล้วนะเขาได้ทำงานจากใจของเขาเนี่ยข้างในเขาคงจะรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยเพราะเขาได้สื่อสารออกไปพอมันโล่งอะค่ะพอมันเริ่มมีพลังบวกอยู่ข้างในเนี่ยเขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาการในทุกๆด้านเนี่ยเขาดีขึ้นเขากลายเป็นเด็กที่น่ารักขึ้นนะคะก็เลยต้องบอกว่าขอบคุณที่ทางคุณครูต้อยและทาง MBH เนี่ยที่ได้ให้โอกาสขอบคุณแม่แก้วด้วยที่แนะนำก็เราได้เห็นว่าน้องซันได้รับพัฒนาการได้รับสิ่งดีๆขึ้นคือนุ่มมองว่าศิลปะค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษหรือเด็กปกติหรือจะเป็นใครก็ตามนุ่นคิดว่าเป็นพรจากฟ้านะคือเหมือนพระให้เรามาเพื่อที่จะให้เราบำบัดให้เราได้สื่อสารให้เราได้มีอาชีพด้วยนะคะกับการทำงานตรงนี้คืออย่างน้อยๆเนี่ยทาง MBH ทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราได้ทำให้คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆได้มีพื้นที่ยืนในสังคมแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่าเขาไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับ เป็นการทำบุญ <laughs> เป็นการที่สร้างโอกาสให้กับคนที่คิดว่าไม่น่าที่จะได้โอกาสแล้วค่ะในสังคม แล้วก็ยังบอกกับครูต้อยว่าครูต้อยตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคุณครูมีอะไรช่วยแนะนำด้วยเพราะว่านุชเองก็ศิลปะเป็นศูนย์นะคะแล้วก็ยินดีที่จะเป็นผู้ช่วยเหลือให้กับลูกๆให้กับเด็กๆและกับคุณครูค่ะอันนี้ขอบคุณค่ะ
แล้วตั้งแต่น้องเขาเรียนมาแล้วพัฒนาการเป็นไงบ้างอะคะ
พัฒนาการเขาดีขึ้นเรื่อยๆค่ะปกติเขาจะวาดแบบนี้นะคะปกติเลยก็คือ เขาจะวาดจากสีแห้งๆสีชอล์กสีเป็นสีเมจิกอันนี้ก็จะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นบ้านในฝันของเขาค่ะ อันนี้ภาพแรกส่วนภาพต่อๆมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณครูพยายามที่จะให้เขาเห็นแนวทางของเขาเป็นรูปทะเลที่เขาชอบนะคะก็เป็นทะเลเป็นท้องฟ้าในแบบของซัน นะคะรูปต่อมาเป็นรูปดอกไม้รูปแรกของเขานะคะอันนี้คุณครูก็เป็นคนแนะให้เขาเป็นดอกไม้รูปแรกจริงๆสังเกตว่าสีเขาจะเริ่มสดใสขึ้นแล้วหลังจากนี้อันนี้จะเป็นเฟรมเป็นการวาดลงในผ้าใบครั้งแรกของเขานะคะด้วยสีอะคริลิกซึ่งคุณครูก็เป็นคนแนะแนวทางให้เขาแล้วปรากฏว่าเขาชอบในแนวทางนี้มากเลยอันนี้จะเป็นรูปดอกไม้ค่ะก็เป็นดอกไม้ที่อาจจะคล้ายๆรูปที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะส่วนอันนี้ ภาพนี้อันนี้คุณแม่ภูมิใจนำเสนออันนี้เป็นแนวญี่ปุ่นนิดนึงอันนี้เป็นภาพจากแบบที่ครูต้อยให้มาเขาก็วาดจากแบบเลยค่ะแล้วก็ดอกไม้ของเขาก็จะเป็นแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเพราะว่าซันเนี่ยเขาจะเป็นคนชอบ อะไรที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเป็นแนวญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นรูปนี้ แม่ชอบมาก <laughs> เพราะว่ามันออกแนวญี่ปุ่นแล้วก็ใสๆอันนี้ก็จะเป็นวาดจากแบบเหมือนกันนะคะแต่อันนี้ก็จะเริ่มมีสีสันเริ่มมีอะไรที่มันเยอะขึ้นอันนี้เขาจะใช้ฟองน้ำเริ่มมาปะแล้วนะคะเริ่มมีเทคนิคมากขึ้นจากภาพที่ผ่านๆมาส่วนภาพนี้น้องซันน่าจะตั้งชื่อว่าอันนี้เป็นน้องเหมียวโมนาภาพนี้เนี่ยจะเป็นภาพที่เขาเริ่มที่จะมีเทคนิคมากขึ้นก็คือว่าใช้หยดสีลงไปก่อนแล้วเขาก็ใช้เกลียงเนี่ยค่ะเกลี่ยแล้วหลังจากนั้นก็ใช้พู่กันแล้วก็ตบท้ายด้วยฟองน้ำนะคะภาพก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนรูปนี้นะคะเป็นภาพวาดล่าสุดอันนี้เป็นน้องเหมียวลิซ่ามาจากแบบเหมือนกันนะคะ ก็ ใช้ เทคนิคการหยดสีก่อนแล้วก็ใช้เกรียงแล้วก็ใช้พู่กันแต่ว่าอันนี้จะไม่มี ฟองน้ำนะคะก็จะลองให้ดูแบบไม่มีฟองน้ำดู ค่ะเป็นภาพล่าสุดแล้วก็สังเกตว่าเขาพัฒนา ภาพขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ฝากน้องๆคนอื่นไหมคะที่เป็นเด็กพิเศษว่าศิลปะเนี่ยน้องๆได้ยังไงคะ
ต้องฝากถึงผู้ปกครองค่ะว่าจริงๆแล้วคือเด็กพิเศษเราอะไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องหาเขาให้เจอแต่ที่แน่ๆนึกคิดว่าศิลปะเนี่ยมันคือพื้นฐานอย่างน้อยๆเนี่ยเด็กได้สื่อสารผ่านภาพวาดของเขาอะค่ะการที่เขาได้ดึงอะไรออกมาจากใจเขาอะค่ะเป็นการช่วยในเรื่องของจิตใจเขาเพราะว่าในสิ่งที่เขาพูดไม่ได้เขาสื่อสารไม่ได้เขาจะสื่อสารผ่านพวกนี้เขาเป็นเด็กที่อารมณ์เย็นขึ้นมันก็ทำให้เราได้ดูแลเขาง่ายขึ้นอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นแต่ในส่วนของจุดอื่นๆที่จะไปต่อยอดกันในเรื่องของความชอบที่จะเป็นอาชีพการที่จะทำอะไรต่อไปเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแต่นุเชื่อว่าศิลปะก็คือพรจากฟ้าจริงๆค่ะก็คือช่วยเราในทุกๆเรื่องไม่ว่าในเรื่องของจิตใจในเรื่องของสังคมในเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจต่างๆคือเขาก็จะมีอาชีพได้ถ้าหากว่าเขารู้จักการต่อยอดแต่สิ่งที่สำคัญก็คือนุชว่าอยู่ที่ผู้ปกครองค่ะพยายามให้ความสำคัญเขาตรงนี้อย่ามองว่าเขาเป็นเด็กที่เราจะต้องคอยพยุงเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะชีวิตเนี่ยเราอยู่กับเขาได้ไม่ได้ตลอดชีวิตอย่างน้อยๆการที่เขาทำอะไรได้บ้างเขาก็ลดภาระให้กับคนในครอบครัวลงไปได้เยอะและอย่างนั้นก็คือเขามีความภูมิใจในตัวเองว่าเขามีคุณค่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย